โอ้สบายดีสบายดีไปทางไหนนี่ฮะ
สบายดี ไปชื่ออันน้ำก้อนน้ำแข็งก่อน
โอ้ว่าจะมาหา FC เพิ่นมาฮอดหรอบ่
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเจ้าไปหาเฮ็ดกินถารถ
โอ้ โดยเพิ่นมาจากคนลุงใหญ่
เดียวเพิ่น
มาคนเดียว
เลย
โอ้โดยโดยมีภายในทีมงานอยู่นี่นะ
ครบครบ
ครบเบิด
ครบทีมงานเฮาอยู่หันเลย
โอ้เขาสแก้วมาหรอบ่
มาแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวจะไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนเด้อ
ไปไปไป โดยโดยโดย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อน FC บ่าวคำไพเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวคำไพคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้กับบ่าวไพก็สิได้มาหาทาง FC เพิ่นเนาะว่า FC เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาหรือว่าจะไดเนาะโอ้สบายดีสบายดีไปทางไหนนี่ฮะ
สบายดี ไปชื่ออันน้ำก้อนน้ำแข็งก่อน
โอ้ว่าจะมาหา FC เพิ่นมาฮอดหรอบ่
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเจ้าไปหาเฮ็ดกินถารถ
โอ้ โดยเพิ่นมาจากคนลุงใหญ่
เดียวเพิ่น
มาคนเดียว
เลย
โอ้โดยโดยมีภายในทีมงานอยู่นี่นะ
ครบครบ
ครบเบิด
ครบทีมงานเฮาอยู่หันเลย
โอ้เขาสแก้วมาหรอบ่
มาแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวจะไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนเด้อ
ไปไปไป โดยโดยโดย
โดยป้าพี่น้องเอ้ยเนาะกลับมายังบ่ทันฮอดพี่น้องเอ้ยกับพ่อทางอันลุงใหญ่เพิ่นกับบ่าวศรีราชเนาะออกไปหาซื้อหยังก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยว่าสิได้หยังแน่กลับมาเนาะก็พอได้มาว่าตอน FC เพิ่นน่ะเนาะทางบ่าวไผก็ได้มาฮอดไปที่เฮียบห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าทีมงานเพิ่นก็ว่ามาเบิดแล้วเนาะทางบ่าวกับไผก็สิได้ไปหาทักทายสบายดีทางทีมงานและก็ทาง FC เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยมาฮอดเป็นที่เฮียบห้อยแล้วพี่น้องเนาะก็สิเข้าไปหาทางทีมงานสะก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้มามื้อนี้ก็มาทางนาลุงพี่น้องเอ้ยเนาะทางนาบ่าวศรีราชเพิ่นนี่แหละเป็นลุงของบ่าวกับไผเองโอ้สบายดีเด้อลุงเด้อ
เออสบายดี
โดยสบายดีเป็นยังไงกินข้าวน้ำจ้าปลาแล้วบ่ตอนเช้านี่ลุง
กินแล้ว
โอ้ได้ยังกินเนี่ย
โอ้มียังกินแล้วมีแต่แกงกบแกงเขียดแกงเขียด
โอ้แกกบแกงเขียดเนาะคือว่ามีหลายผู้หลายคนแท้เห็นยังทางลุมนะ
โอ้เพิ่นมาว่าเพิ่นมาเยี่ยมยามมาแต่
โอ้มาแต่ทางไหนเด้เนาะสิไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนโดยโดยพาตัวพี่น้องเอ้ยเดินมาฮอดวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศแน่นอนหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาอากาศก็ร่มเย็นเย็นแบบเย็นแบบสบายเช้าหน้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดก็มีทีมงานอยู่หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยมีแต่ทางบ่าวกับไพ่เนี่ยมาตามหลังหมู่มาซ่ากับบ่เป็นหยังแต่กะมาเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้เฮ็ดอย่างได้สาวแก้วเอ้ยนะสบายดีเด้อสาวแก้ว
บ่ บ่สบายดีปานใด
โอ้บ่สบายดีปานใดกะซ้ำนี่กะโอเคอยู่กินอย่างนี้พากันกินอย่างหลายคนได้นะเป็นตาแซ่บอยู่ได้นี่
โดย
มาแต่บ่ได้นี่
โอ
ต้อ้ยพริกต้อยพริก
โอ้สบายดีบ่าวสุกบ้านเฮา
เอาสบายดีเด้อเนี่ยยังจะชดร้อนอ่ะ
โดยสบายดีบ่าวสีพอง Channel
สบายดี FC บ่าว
เออ
โดยสบายดีบ่าวใต้เอกชิตนอนหน่อย
คำไพ
ว่านอนหลายได้คืนเนี่ย
โดยโดยโดย
ไม่หน่อยพี่ได้
บ่ได้
แล้วก็
นอน
ไปบุญเนาะบ่ได้ไปบุญ
มาทางนี้
นอนหน่อยแต่เมื่อคืนนั่น
ตัดภาพมาทางนี้บัดนี้โอ้สบายดีเด้ออ้ายเด้อ
ครับสบายดีครับ
โดยสบายดี
มาเยี่ยมมายามนี่ล่ะครับ
โอ
มากินข้าว้เที่ยงนำ
มาแต่ทางใดเนาะอ้าย
มาแต่ยโสธรครับ
มาแต่ยโสธร
มาฝึกศึกมาศึกษางาน
กะ
YouTube นำเพิ่นนี่ล่ะ
โอ
<laughs> ว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์นำเพิ่นเพิ่นคือมีทีมงานหลายแท้
้ โดยโดย โดยโดย
ผมก็ฮอดแต่ได้เปิดช่อง ฝากช่องแหน่เด้อ
โดยโดย
ตุกตุก Family ครับ ฝากติดตามแหน่เด้อครับผม
โดยโดย
ครับ
โอเค
ก็ฝากทางช่องอ้ายเพิ่นแต่ก็ติดตามทางอ้ายเพิ่นเป็นกำลังใจให้ทางอ้ายเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวคำไพทุกผู้ทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้มาคนเดียวบ่อ้าย
มาผู้เดียวนะครับอยากมาเยี่ยมมายามมารู้จักนี่ล่ะครับพอได้กินข้าวนำกันนี่ล่ะ
มาคน โดยโดย
กินข้าวเที่ยงนำกัน
โดยเนาะไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวพี่น้องเอ้ยคันว่าทางอ้ายมาพี่ก็อยู่กินทั้งข้าวทั้งปลาได้เนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่า
บ่อยากมานำ
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีปลามีแต่เนื้อ
เป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน
มีแต่ไอ้
โอ
เนื้อแล้วชื่อเนื้
นี่ซื้อมา
้
อมาได้
ซื้อกุ้งมาย่าง
โอ้มาฮอดโดนแล้วบ่อ้าย
ฮอดว่างหั้นละ
อืมมาฮอดวางหันเนาะ
ครับ เอามาซิมนำกันเด้อ
โดยโดยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินมะม่วงเนาะทางอ้ายเพิ่นก็มาแต่ยะโสเนาะ
ตามสบายเด้อครับ
ยังมันมาดอยู่ยังเมื่อยอยู่
คือว่าหากสิมาทางอันบ้านโคกนี่ครั้งแรกบ่หรือว่าได้
ครั้งแรกครับบ่เคยเคยรู้จัก
ครั้งแรก โอ้แต่เมื่อก่อนนี่ทางอ้ายเคยมาใช้ในในประเทศลาวนี่
หลาย
หลายอยู่
มาสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้
ไป แต่กี้มีแต่ไปเที่ยวซื่อๆบ่ได้ไปไอ้บ่ได้มาเฮ็ด YouTube เฮ็ดหยัง <laughs> มีแต่ไปเที่ยวเบิ่งไอ้หลวงพระบางเบิ่งเมืองสำคัญ หลวงพระบางวังเวียงเวียงจันทน์ไปนี่ล่ะครับ
โดยโดยคือว่าทางอ้ายมาในครั้งนี้แบบว่ามาอยากกันสร้างความสัมพันธ์แบบว่าอยากคือฮู้จัก
ลาวใต้ ครับก็มารู้จักกันเนี่ยแหละครับเราอยากมาเป็นพี่เป็นน้องนำนี่ล่ะ
โอ้ โดยโดยบ่แม่นว่ามาหาสาวหาหยังเนาะมา
บ่ <laughs> เฒ่าแล้วจะไปหาสาวจั่งใดหาซอกก็บ่พ้อล่ะ
โอ้
<laughs> บ่แม่นรุ่นไอ้บ่แม่นรุ่นยี่สิบสามสิบพอจะได้เด้แก่แล้ว
โดยโดยคันว่าหาซอกพ่อก็ย้านเพิ่นบ่ปากนำเนาะ
แม่น
<laughs>
<laughs> ก็เลยอยากมาเป็นพี่เป็นน้องนำนี่ล่ะมารู้จักกันไว้นี่ล่ะครับได้มาท่องเที่ยวมาชมบรรยากาศทางบ้านเรานี่ล่ะครับ
โดย เป็นจั่งใดมาเห็น
อืมก็คือกันกับบ้านอยู่ก็คือกันอยู่เออครับ
เห็นสภาพทางบ้านนี่ฮะ
บ้านผมอยู่ยโสก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันนี่ล่ะ
โอ้
แต่ว่าเฮ็ดสบายแหน่จนเขาใช้รถใหญ่เขาไถเขาบ่ได้ดำแล้วซุมื้อนี้ เขาหว่านเอา
โดยโดยก็คือว่าทางนั้นง่ายกว่าเนาะ
เกี่ยวก็เกี่ยวเอาโลด เฮ็ดนาก็เกี่ยวก็เกี่ยวมื้อเดียวแล้ว <laughs> ตากสามมื้อก็ขึ้นเล้าเลย
อืม มาครั้งนี้มากลับบ่หรือว่าจังไดอ้าย
ครับครับ มื้อคืนก็นอนสวรรค์มื้ออื่นก็
มากลับ โอ้
ครับ
คือว่าทางอ้ายนี่มาแต่วานนี่บ่นี่ฮะ
มาแต่มื้อวานนี่ครับ
มาแต่เมื่อวานนี่มาค้างอยู่สะหวันนะเขต
ครับ
ก็เลยมื้อนี้
ได้กินข้าวเที่ยงแล้วนี่ก็กลับแล้วนี่
โอ
ขี่รถมากินข้าวเที่ยงนำซื่อๆเด้อนี่
้ โอ้หอยคือสิเมื่อไวแท้
<laughs> ครับ
นอนก่อนสักคืนเป็นจังได
ก็นี่ล่ะก็จะมา ก็ถ้านอนก็จะไปนอนสวรรค์นี่แหละครับ
โดยโดย
แต่ซิโน่นี่ก็ได้นี่
อืม
นอนเซนูนี่ก็ได้คือการมันใกล้คันว่าอ้ายอยากอยู่ต่อนะแบบว่าอยากเออ
นี่ล่ะอยากมาศึกษางาน YouTube นำเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือดังแท้นะ
โดยโดย
ก็เลยอยากมาเบิ่งนะผมเราแต่เปิดช่องใหม่
โอ้
ยังไอ้เฮ็ดหยังบ่ทันได้เป็นครับ
ทั้งอ้ายนี่บ่มีทีมบ่มีทีมงานบ่หรือว่านั่นใด
ก็มารู้จักกับไอ้ YouTube ลาวนี่ล่ะครับ YouTube ผู้ไทยผู้ไทยฝั่งลาวนะครับบ่าวฮวดนี่ครับ
โอ
เพิ่นก็สอนให้จักหน่อยก็บ่ทันได้คล่องปานใด
้
เนาะ
ตอนนี้มีผู้ติดตามหลายปานใดได้
<laughs> ร้อยกว่าคนครับ <laughs> ว่าแต่เปิดช่องว่าแต่ลงคลิปได้สองอาทิตย์นี่
ได้ ร้อยกว่าคนพี่น้องเอ้ย โอ้
คลิปก็ตัดต่อบ่ทันได้เป็นปานใดมาสอนผมแหน่เด้อ
โดยโดยมือใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออครับสอนผมแหน่
ฝากกันกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้
เดี๋ยวเราก็พาจัด
ฝาก
ทางอ้ายเพิ่นชื่อหยังเนาะอ้าย
ชื่อเจตครับผมชื่อ Facebook ก็เจษฎากรเสมอจันทร์ครับ
โอ้ โดยโดยฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งอ้ายเพิ่นแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็เป็นมือใหม่แต่ว่าใจมักในด้านนี้เนาะอยากเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ครับฝากติดตามแหน่ ฝาก ฝากช่องแหน่เด้อครับผมขอบคุณหลายๆเด้อฝากช่องตุ๊กตุ๊ก Family เด้อครับเด้อ
ครับครับผมเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งอ้ายเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาทางทีมงานบัดนี้ป้าตู้
ครับ แม่ครัวเพิ่นจะไปเฮ็ดหยังให้กินครับ
ทีมงานกองยิงเกี้ยง
โซกินเกลี้ยงพี่น้องเอ้ยท้องแตกดีกว่าอาหารเสียเพิ่นว่าเนาะ
บ่แม่นว่าทีมงานว่านกเขาลาได้พี่น้องเอ้ยทีมงานนกเขาลาเดี๋ยวนอนเว้น
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ พุ่นแหละพี่น้อง
เนี่ย
อันนั้นแหละตัวตึงพี่น้องเอ้ยท้องแตกดีกว่าอาหารเสีย
เออ แม่น
เนาะแต่ว่าไป
พี่น้องเอ้ย
ซิมก่อนเด้อ
กินทางไหนนี่ถือว่าอาหารเรือตลอด
เออ
เนาะเพิ่นนี่
บอกกับไผก็ออกไปตัวที่ตัวเด่นแล้วบาดนี้
แซ่บแล้ว
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยอืม
หลังจากที่บ่ได้ไปร่วมงานมือสองมือเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าแหละเนาะขาดงบประมาณพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่หาไปหางบประมาณเมื่อวานนี่
เด้อยานึ่งกันเดียว
โอ้พี่น้องเอ้ยบางแน่พออัน
ได้จักแสนวานได้จักแสน
พอว่าไปอันหางบประมาณพอได้ค่าน้ำมันรถมากลับมาทางทีมงานกะมิทิมินกินสมอยปานปอยเอียนลงตุ่มหันข้างจะทำปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยบาดนี้จักสิว่าจังใดบาดนี้ผู้ค้าก็ดีเนาะ
เจ้าเอาไปยังกันนี่เอาไปยังกันนี่อ่ะ
คุณว่าหยอกว่านัวหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ยเนาะคันบ่เว้ากะบ่ได้หัวคันว่าบ่เอาผัวกะคันว่าสิมีลูกมีเต้ากะคือสิว่าจังใดเนาะกะ
เอาไปแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
พิจารณากันพี่น้องเอ้ยก่อนสิดราม่ามากกันเนาะถ้าว่าบ่าวคำไพ่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำ FC หลายๆท่านหลายๆภาคส่วนแหละเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปข้างนอกพี่น้องเอ้ยก็คือมาต้อนรับทางอ้าย FC เพิ่นมาลิ่นมาเที่ยวมาสัมพันธ์ไมตรีความดึงเคยกันแหละเนาะก็มื้อนี้ก็ทางบ่าวคำไพก็ได้เดินทางมากับทีมงานมาต้อนรับเพิ่นอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยๆนึงเนาะมื้อนี้ก็คงสิบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะตัดมาทางนี้เห็นป้าใหญ่สบายดีป้า
สบายด
โอ้ไปยังเจ้านะ
ี หืม
ไปยังมายังอันนี้ฮะ
อันนี้เพิ่นว่าว่าแขกมา
มา
มาเบิ่งแขก
โอ้นึกว่าจะมาหางัวหาควายสิดอก
บ่งัวควายผูกไว้
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่ดี
บ่ได้แทบนอนรับแล้วเจ็บหัวเข่าเนี่ยย่างน้ำหลังเพิ่นไวไว้
โอ้ย เนาะก็ธรรมดาแล้วเพราะว่าอายุก็หลายแล้วจักปีเจ้านี่ป้าตอนนี้
โอ้ยหลายกระมูได้ฉันเห็นเจ็บ
หมู่ก็ คือว่าแหละสุขภาพไผสุขภาพมัน
อ้าว
หมู่หันแห้งเฮาบัดบ่หันแห้งแบบเดียวกับหมู่หังหมู่มีเฮาบ่หังบ่มีนี่แหละป้าเอ้ยเฮ็ดจังไดซะ
ฉันบอก ไปหายาให้กินดีกว่า
หมู่ก็สิเป็นคือกันนั่นแหละ
เจ็บ
อู้เนาะ
ไปไปไปโฮมไปโฮม
โดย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 ให้ป้าเพิ่นไปพักผ่อนอยู่โฮมก่อนพี่น้องเอ้ยเออมึงแน่หมู่ขึ้นมาฮอดเฮือนฮอดเถียงเพิ่นยังบ่ฮอดผู้ย่างกระเปะกระปะน้ำหลังหมู่ เนาะคนเฮาสิแหละพี่น้องเอ้ยอายุสังขารก็หลายแล้วก็ พอประมาณนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อไปจังใดมาจังใด
มาดิ้นหมู่นี่แล
มาลิ้นโอ้
ว
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ฮะ
มาดิ้นน้ำลูกน้ำลานนี่แล้วกินแล้ว
โอ้
กินกับเจ้กินกับแจ้วป่า
แหลมมัดนี่ มาดินน้ำมูน้ำพี่น้อง
วินพี่น้องลูกหลานนี่แล้ว
อืมย่างมาบ่นี่
ย่างมา
ป้าถุงพ่อป้าเด้อว่าย่างมาบ่ทันหมู่เจ็บหัวเข่าหัวคาเพิ่นว่า เฮาก็ว่าโอ้ยแนวคนอายุหลายเนาะก็
เออชักขัดเท่ามาหาแล้วถือขัดเท่าค้อนเท่ามาหาแล้วชักมา
เจ็บปวด อืม อืมกินข้าวแซ่บนอนหลับคือเก่าอยู่ที่
<laughs> นอนบ่รับปานไหน
เป็นได้ได
จักแล้วมันบ่รับ
โอ้นึกว่านอนหลับฝันดีว่าจะขอเลขนะ
บ่ นอนบ่รับ
โอ้มันก็บ่ได้เลขได้เบอร์แล้วคันว่านั่นน่ะ
บ่ได้แล้ว
<laughs> โดยโดยเนาะ
อยู่ดีไม่แหง
อยู่ดีมีแห้งคือเก่าพี่น้องเลยหลังที่ออกมาทักทายสบายดี นำป้านำลุงเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้กลับไปหาทางทีมงานอีกเทื่อนึงเนาะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งใกล้ๆก่อนเด้อเฮ็ดหยังเด้เนาะ ตัดภาพมาทางนี้จ่าที่จุยทางนี้พี่น้องเอ้ยสิพากันเฮ็ดเมนูอย่างเด้นี่บ่าวต้าเอกสิทธิ์
นี่เนอะย่างเนาะย่างเนื้อ
โอ้ย่างเนื้อหอยให้กินน้ำได้ได้เฮ้ย
เอามา
ให้ซิมน้ำได้เด้อวะ
เอามา
บ่บ่ให้ซีมดอก
โอ
เว้ยน้ำเนาะ
้
ให้กินโลด
ของเจ้าเป็นตากล้องเลยเจ้าสิกินบ่
เป็นตากล้องกับตากล้องก็อยากคือกันได้
เสียเวลาได้กินติ
บ่ยันว่าเจ้าจะเอาเวลาได้กินนั่น
ตากล้องก็อยาก โอ้ตำหมักหุง
ตามมักลอกกอ
อืม
บาดยามคลิป
เออ
ตำหมักหุงตำหมัก
กล้องเขาก็ถ่ายกล้องให้กล้องมันเลยบ่ครับ
โอ้
เอาย่ามาลง
โดย
อืม นึกว่าแชร์ให้กันก็ได้
บ่
อืมเอาคลิปส่วน
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เนาะทางบ่าวกับไพ่ก็ได้มาหาทาง FC หรือว่ามาหาทางทีมงานทีนาของบ่าวศิลาดเนี่ยก็คือเป็นป้าเป็นลุงของบ่าวกับไพ่เองพี่น้องเอ้ยเนาะกะมื้อนี้ก็ได้มา ทักทายสบายดีเสร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกะ สำหรับคลิปนี้ก็สิโยไว้พอประมาณนี้เนาะถ้าว่าบ่าวคำไพ่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำ FC หลายท่านหลายภาคส่วนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะกับบ่มีหยังก็จะขออวยชัยให้พรให้พ่อแม่พี่น้อง FC หมู่คู่บ้านกระซิบมิตรกระเคียงของบ่าวคำไพ่หรือว่า FC ของบ่าวคำไพ่แหละบ่ว่าจะอยู่ภายในหรือต่างประเทศจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินคำเนาะความเจ็บจะได้ความไข้จะมี เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเนาะสำหรับคลิปนี้ พอประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ไว้พ้อกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเนาะ